ฟินแลนด์เป็นอะไรคะ
ตน
เน็ตดอน ป้าเจ้ากับมาเฝ้าร้านได้พี่น้องมากเฝ้าทุกมือเพราะว่าอย่างดี ก็คืออันคุณแม่บ่บ่ได้เอาดูเขาเป็นนอนข้างในเนาะก็คือแผลอีหยังกะที่จริงมันก็โอเคแล้วล่ะมันก็ดีแล้วอาบน้ำอีหยังปกติได้แล้วแต่ว่าป้าแจ๋วก็ต้องมาเฝ้าเพราะอะไรเพราะว่าสองคน สองคนผู้นี้ก็บ่ไปนอนน้ำป่าอืมแต่ว่าคันผู้นี้ไปนอนน้ำย่อมไปนอนน้ำป่าน้ำลุงก็เสียน เราก็สิได้เมื่อเมื่อได้อยู่แต่ว่าผู้นี้บ่ไป อืมบัดที่นี่ก็เลยได้มาเฝ้าเอากันพี่น้องค่ะมาเฝ้าเอากันลุงเคนกะมื้อนี้เพิ่นก็มานอนนำ มือลังเมืองมือเพิ่นก็นอนเฝ้าเฮือนคุณพี่น้องเออกะไปไปมามา นี่นี่ล่ะยากนี่น้องบ่ได้ยากจักเม็ดรับมิดอิมซิมเบิ่งเปิดน้องโชว์ดูนี่ เปิดน้องโชว์ดูนี่ เปิดน้องโชว์ดู น้องรับสบายเลยผ้าห่มนาริตาสีขาวนี่ใส่ได้ตลอดกาลนี่ใส่ได้ฮอดน้อง
อะไรเป็นไง อะไร อะไรจานนี้เลย
ค่ะค่ะค่ะนี่
อะไรอะไรเลย
น้องโตเกียวนาริตะนาริตะนี่มีแบรนด์หลายแห้งเด้ มีนาริตะไลท์
ค่ะ
มีกาแฟโกโก้นาริตะชาเขียวนาริตะ
ไม่อยู่ไหนอ่ะ
กุนเชียงคุกกี้นาริตะมีของนาริตะทั้งนั้นเลย
ไม่มีเลย
เอาไม่มีเลยเหรออ๋อแล้วตัวนี้อะไรอ่ะ
ลูกกูเกี่ยวไหนตะ
โตเกียวนาริตะเอามีนาริตะด้วยเหรอ
นะคะด้วยนะคะทายด้วย
เออพี่น้องค่ะอากรนอกข่อยกระท่าได้โอบคนใดที่แบบว่ามีปัญหาในเรื่องของ
เออ
อัน ผิวแหล่ผิวดำดำแดดดำกรรมพันธุ์พี่น้องขาใส่เด้อข่อยท่านี่บอกข่อยท่าคอท่าแขนท่าขา ล่าสุดท่าหอดหนาพี่น้องเบิ่งสิท่าเบิ่ง อันนี้อันนี้โลชั่นหลอดใหญ่สามร้อยเก้าสิบเก้าหลอดน้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ อันนี้คือทาหน้าเลย อืม หนูไม่ต้องทาหนูจะไม่ทาน้ำแม่เฮ็ดหยัง หนูทาแต่ทำหนันพ่ออืมตัวนี้เป็นโลชั่นหอมและขาวในหลอดเดียวนะคะสำหรับคนใดที่แขนอืมแขนโตกกะ
นี่ค่ะนี่ด้วยนี่ด้วย อันนี้ค่ะด้วยนี่ด้วย
แขนโตกกะแขนแขนลายขาลายพี่น้องใส่แล้ว บางคนขาเศร้าแตกขาเศร้าลายอืมแล้วตัวนี้บอกเลยว่าทาปุ๊บ
นี่ด้วยนี่
เห็นการเปลี่ยนแปลงปั๊บ
นี่นี่ด้วยนี่ด้วย
อ่าอ่าอ่า หลอดใหญ่
นี่ นี่ด้วย
หลอดใหญ่สามเก้าเก้าหลอดน้อยเก้าสิบเก้าบาท ผู้ใดซื้อมือนี้จัดไปหนึ่งแถมสอง
นี่ด้วยนี่ด้วย
แต่แม่ทาให้แม่ทาให้แม่ทาให้อ่ะ
นี่ทาด้วย
อันเดียวกันลูกอันเดียวกัน
นี่ทาด้วย
อันเดียวกันอันเดียวกัน
อันนี้เลือดทาด้วย
โอ้ยลูกคอยก็ได้เนาะ อ่ะมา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  เอาโอ้ย โอ้ยอ่ะโอเคไอทูอืมผู้ใดที่เห็นคลิปนี้นะคะสงวนสิทธิ์สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะคะ หนึ่งแถมสองหลอดใหญ่สามเก้าเก้าหลอดเล็กเก้าสิบเก้าวันนี้สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้เท่านั้น
แม่ไม่เอา
หนึ่งแถมสอง
แม่แม่ใส่ทำไมอ่ะ
เอาไม่ให้แม่ใส่แล้วจะให้แม่ป๋าตัวเหรอคะ ป๋าปิเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ว่าหนูยังหนูไม่เห็นอย่างนี้หนูยังเห็นดาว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 
ว่าเหล่ายาวยาวยาวเดินนางเด้อก็เด้อเด้อนางเด้อตึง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 งับเดางับเดางับเดางับงับเดา
แม่แบบเนี่ย
เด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  เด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 